จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือช่องช่องช่องสะงำนะ ตรงนี้เป็นด่านชายแดนแล้ว เป็น รถ โดยสาร ส่งคนไปยังจุดตม.อันนี้เป็นรถขนสินค้า เอาของออกออกมาส่ง อันนี้เป็นรถขนส่งของสินค้า อันนี้ก็จะลงให้เจ้าหน้าที่ตรวจก่อน เดี๋ยวผมจะไปถามเขาก่อนนะครับว่า มันข้ามยังไง ผมไม่รู้วิธีข้าม <coughs> พี่ครับ อย่างผมมีพาสปอร์ตจะข้ามไปฝั่งโน้นต้องทำยังไง
นะครับไอ้ถามตมเลยครับอาคารเนี่ยครับ
อ๋อ ต้องต้องปั๊มตรงนี้ไป แล้วแถวนี้มีที่ฝากรถไหม
ใช่ เออข้างหลังเลยครับ
จอดได้ใช่ไหมครับ
ครับครับของพี่อส
อ๋อ
ข้างหลังอาคารนะครับ
ตรงนั้นคือ เอ่อ ตม.โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะลองข้ามไปครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะรถมาจอดจอดด้านหลัง ด่านชายแดนไทยช่องสะงำนะครับ เป็นนั้นว่าผมคงจะหลุดเข้าไปเที่ยวแล้วนะ น่าน่าเข้าไปได้อยู่ ก็จะเข้าไม่ไปไม่ลึกนะครับ ไงให้ดูบรรยากาศ ยามเช้าอะ เหมือนด่านที่นี่จะเปิดที่หนึ่งโมงเช้านะครับ ไม่ได้เปิดหกโมง ก็คนคนไม่เยอะมากครับ มัน ก็คงเป็นเพราะว่า อันนี้ถ้าจะรถเข้าออกงานเขาก็จะถ่ายรูปเขาจะทำใบก่อน อันนี้ของเขมรเขาเข้ามา อันนี้ก็เป็น ก็สำหรับคนมีพาสปอร์ตผ่านตม.เข้าไปได้เลยครับ เอารถมาฝากตรงนี้ได้ เห็นรถที่จอดน่าน่าจะข้ามฝั่งแล้วงั้นเดี๋ยวผมจะเข้ามาฝากรถ แล้วจะเดิน เข้าไปเดินข้างในครับ เอาเท่าที่เดินได้ เพราะว่า เมืองอันอันเวงนี้ก็เมื่อก่อนเป็น สถานที่ตั้งของเขมรแดง เวลาเขาโจมตีเวลาเขาพ่ายแพ้เขาก็จะข้ามฝั่งมาไทยก็คือ จะโดนปลดอาวุธ ในส่วนนี้ก็ จะเป็น คนที่จะข้ามไปฝั่งเรา แต่เขาก็ต้องไปผ่านตม.ตรวจตม.ฝั่งโน้น ก่อนอีกรอบนะครับสำหรับคนในพื้นที่ เขาไม่ต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ แต่เขาก็จะมีใบมีบัตร บัตร ให้ แต่ก็ไม่รู้ว่า เขาใช้กัน ได้เขตไหนเขตไหนผมผมไม่แน่ใจ ก็เลย ไม่กล้าพูดอันนี้ก็ขนขนส่งสินค้า อันนี้คือรถที่เข้ามา อันนี้ถ้าจะเอามอไซค์หรือรถเข้าเที่ยวก็จะต้องไปทำบัตรผ่านตรงนั้นของไทย อันนี้ครับ เป็นเดี๋ยวผมจะกลับไปดูตรงเมืองช่องสะงำ เป็นจุดสถานที่ราชการจุดทำ บัตรผ่านแดน อันนี้จะมีรถมารับเห็นไหมครับ รถมาขน กลับไปฝั่งไทยดูไก่ย่างเขายังมาซื้อฝั่งนี้ให้ขายเลย <laughs> ผมเพิ่ง นะเห็นเจ้านั้นซื้อไก่ย่างเป็นพวง ของแม่ค้าเขามาซื้อของไปขายนี่ครับ ถ้าของฝากซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ดูนะครับบรรยากาศ ที่ด่านช่องสะงำฝั่งเรานะครับเป็นแบบนี้ อันนี้รถ อันนี้ก็คือคนมารอรถจะนั่งกลับอีกรอบ นี่ครับ เขามารับคนมาจากโน่นแล้วเขาก็จะนั่งกลับไป เนี่ยรถ มาขนของไปฝั่งโน้นเขาก็จะไปใส่รถ ใหญ่ฝั่งโน้นนั่งไป บ้านใครบ้านมันละมั้งเข้าใจว่า ดูนะครับ คน คนสัญจร ในพื้นที่จริงๆ ช่องนี้น่าจะไม่มี คาสิโนมั้งครับ
ពេលបើខ្ញុំទៅសារទៅបានចាំទៅបងទៅទៅចាំបង។